สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชิมอาหารอินเดีย <laughs> ที่ร้าน Indian Darbar นะคะ อยู่แถวไหนคะ
อยู่ซอยสามัคคี
ใช่ อยู่แถวซอยสามัคคีนั่นเอง
ค่ะ
นี่ตอนนี้อาหารเนี่ยที่เราสั่งเนี่ยมาแล้วส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูบนโต๊ะก่อนบนโต๊ะนะคะ เขาก็จะคว่ำจานมาแบบนี้ปึ๊บถ้าเราจะทานแล้วก็อ่ะพอคว่ำจานคว่ำช้อนแล้วเราก็อ่ะเตรียมพร้อมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ของสิ่งแรกเครื่องดื่มแรกที่เขาเอามาให้เราชิมก็คือตัวนี้ ก็คือเป็น masala tea เป็นชาของอินเดียนั่นเองนะคะ
ก็คือจะใส่เครื่องเทศใส่อะไรพวกนี้นิดนึง
ขอ ใช่เป็นชาที่มีกลิ่นเครื่องเทศแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้มมากจะไม่ได้ขมมาก ขอชิม หอมดีอร่อยเป็นแบบชานมอะค่ะ แล้วก็มีเครื่องเทศ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าเรานะคะก็คือปานิปุรีนะคะ หรืออ่านว่าพานิปุรีอะไรก็ได้ประมาณนี้ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ
ไฟ
เออ ก็คือเป็นเหมือนเอ่อเป็น appetizer นะคะของอินเดียก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นแป้ง แล้วก็ทำให้มันทอดให้มันพองๆกรอบๆใช่ไหมแล้วก็ข้างในก็จะใส่เป็นแบบมันฝรั่งบดใช่ไหมคะเป็นมันบดแล้วก็ปรุงรสให้แบบมันเค็มมันเผ็ดนิดนึงแล้วก็เวลาที่จะทานเนี่ยเราก็ต้องจุ่มกับซอสด้วยซึ่งซอสเนี่ยอยู่ข้างในตรงนี้นั่นเอง
อ่า
เขาบอกว่าวิธีการกินนี่คือให้แบบอ้ำให้หมดในคำเดียวเลย
ทั้งคำ ลองดูนี่อ่า
ลองเลยเหรอ
ดูเดี๋ยวดูดูให้ชูใกล้ๆซูมดูซูมดู
เออ
อ่าอันนี้พอดีเพิ่งเห็นเห็นในรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วยเห็นเชฟอาทำ
ใช่เพิ่งออกเชฟกระทะเหล็กเองนะคะ แล้วก็อันตรงนี้อันนี้คือ Tandoori Chicken นะคะ ซึ่งก็คือไก่เป็นเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เอาไปหมักกับโยเกิร์ต
นี่เนื้อไก่
แล้วก็มีพวกเครื่องเทศทั้งหลายแหล่ แต่ว่าตอนที่มาเสิร์ฟอะน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาจะมีพลุวางอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็แบบเป็นพลุพลุขึ้นมา แล้วก็แบบเล่นมายากลให้เราดูด้วยแบบ
เก๋เก๋มาก
แบบจับไฟใช่ไหมฟุบแล้วพลุก็ดับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีตลกดีแล้วก็ส่วนอันนี้
หนูอยากดูอีกตามมาหมา
ตัวนี้ชื่อมูทิกาชาเป็นเนื้อไก่เหมือนกัน
หนูอยากดูอีกอ่ะ
อ่าได้เดี๋ยวบอกพี่เขาเป็นเนื้อไก่ที่หมักด้วยพริกนะคะคือตอนนี้ทุกอย่างก็จะมีความแบบเผ็ดเผ็ด spicy spicy นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวรอดูเมนูอื่นกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอชิมก่อนอยากชิมเนี่ยพานิปุรีมากว่าแบบ
อันเนี้ยอ่าอ่า เป็นยังไง
รสชาติเขาจะเป็นเออจะเป็นแนวไหนอันนี้ไม่เคยไม่เคยกินมาก่อน
หนูด้วยหนูด้วย
เดี๋ยวนะ
อันนี้จะเผ็ดนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดนะคะลูกเขาบอกว่าต้องใส่ซอสใช่ปะ
ใส่ซอสซอสอยู่ข้างล่างอ่า
ยังไงอะ
เปิดฟอยล์แล้วก็ใส่ซอส
ไม่ใส่ยังไงอะจุ่มลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้
เอาใช้ส้อมจิ้มแล้ว
<laughs> แต่เขาคือ
ราดมั้ง
จุ่ม
คือเท่าที่อ่านอ่ะใช่เขาบอกว่าให้ให้แบบอ้ำแบบทั้งคำแต่ว่าไม่น่าไหวเดี๋ยวนะขออนุญาตขออนุญาตค่ะใช่ใช่
ดูโอ้กรอบมาก ไหนลองดู
อุ้ย
เสียงกรอบ
ใกล้
กรอบ
มากอ่ะเดี๋ยวดูข้างในข้างในเป็นยังไงเออข้างในเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยน่า
มันเป็นแบบมันบดเนาะใช่ไหม แล้วก็
เอ่อ
ปล่อยไหม lullabelle
ซอสเป็นไงบ้าง
อืม อร่อย
ได้
อร่อย แต่มันเผ็ดนิดนึงนะ กินได้เหรอ อืม น้องหิวน้องหิว
แล้วมีกลิ่นอะไรเครื่องเทศกลิ่นอะไรพวกนี้ไหม
มีมี เป็นกลิ่นเครื่องเทศแต่ไม่แรงมาก อืมคือแบบปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารอินเดียที่มันกินแบบแรงๆ
อืม
มาม่า
อะไรเงี้ย
ไม่
อืม
มาม่าเอา
แต่ว่าอันเนี้ยทานได้ มีความเค็ม มีความเค็มนิดนึง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม Tandoori Chicken กันดูนะคะ โอ้เตาเนี่ยมันมีชื่อนะ ชื่อว่าเตาตันดู มันก็เลยเป็นชื่อ Tandoori Chicken
คิดว่าใช่
ใช่ใช่ ใช่อ่านมาอ่ะ
เออ มีสองไม้นะอันนี้
โอ้เฮ้ยสองไม้เลยเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่างอีกไม้หนึ่งเป็นเซตใหญ่ไงที่ใหญ่ไง
อ๋อโอ้โหใหญ่ ใหญ่มาก เดี๋ยวลองหั่นมาชิมดู นี่เขาก็จะมีอาวุธมาเสิร์ฟด้วยเป็นมีดนะคะ
เออแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยมีซอส
ไหนซอสเป็นยังไง
เนี่ยซอสนี่ไงซอสสีเขียวๆอ่ะ
อ๋อซอสเขียวๆเหรอ
ใช่
อุ้ย
นิ่มนะดูนิ่มนะ
นิ่มๆแต่ที่เป็นติดติดกระดูก เอาส่วนที่มันไม่โดนกระดูก รสอยู่ อ่ะ เอามาลองลองชิมดูก่อน อืม อร่อยเลย คือ เนื้อไก่นุ่มมาก แล้วก็แบบหมักมาดีอ่ะ แบบว่ากลิ่นเครื่องเทศมันหอมตลบอบอวนอยู่ในอยู่ในปากอ่ะ
อืม
เผ็ดใช่ไหมคะ <laughs> เบลเด็กอยากลอง
ขอน้ำหน่อย
ถือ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 เอง
อ่าแล้วลองลองน้ำจิ้มดู
โอเคเดี๋ยวเรามาลอง แล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มดีนะ น้ำจิ้มดี
ขอชิมหน่อย
น้ำจิ้มแบบจะออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยอะค่ะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
รส เหมือนเผ็ดนิดนึงนะคะ
ลองดูเด็กกินได้เด็กกินได้
อ่ะเก็บดู
เด็กคนนี้กินเผ็ดได้
ได้อ่ะเดี๋ยวมาลอง
อันนี้
มูทิกาชากันเป็นแบบเหมือนไก่บด แล้วก็ไปหมักด้วยแบบพริกอะไรเงี้ย โอ้โหข้างในสีแดงมาก
อืม
อืม
โอเค
อร่อย
มี reaction ทุกเมนูเลยอันนี้
ไม่ คือเราคิดว่ามันจะแห้งไงแต่ว่ามันไม่แห้งคือใช่ใช่มันฉ่ำต้องกินกับของข้างบน
เออ มันฉ่ำเหรอ
ข้างบนจะเป็นอะไรอะคะเป็นแป้ง
เวลายาก
เป็นแบบเดี๋ยวนะ
เหมือน
มาม่าอยากกินไก่อ่ะ
อืม ดี อร่อยมาก
เออมาม่าอยากกิน ไก่อ่ะ
ที่นี่เขาเคลมหน้าร้านจะเขียนไว้ว่าเป็น authentic Indian food ก็คือเป็นอาหารอินเดียแบบว่าของจริงเลย
อืมก็จะเห็นเมนูหลายๆอย่างที่เราไม่ค่อยเจอที่อื่น
รสชาติแบบแท้ๆ ใช่ใช่อย่างอันเนี้ยไม่มีในเมนูนะ เขาบอกว่าเป็นแบบ complimentary อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเยอะมาก แต่อร่อยค่ะ อร่อย นี่ลองสามเมนู เดี๋ยวมารอดูกันว่า
มาม่าหนูไม่เอา
ต่อไปเราจะได้กินอะไร โอเคค่ะ
อ๋อแล้วแล้วก็พนักงานเสิร์ฟ
อะไร
อ๋อพนักงานเสิร์ฟยายายาเราต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขานะคะแต่เจ้าของร้านเป็นคนไทยเอ้ยเจ้าของร้านพูดไทยได้เออ
ต้อง speak English <laughs> พูดไทยได้ อ่า
แต่พนักงานเสิร์ฟก็อาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษนิดแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดเรางงเนี้ยเขาก็จะเปิดเมนูให้ดูว่าเออที่เขาเสิร์ฟมาเป็นเมนูไหนอะไรเงี้ย
มีเมนู
อืม โอเค อาหารแบบเมนูถัดไปก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออ่านว่า mutton curry mutton ก็คือ lamb นั่นเองนะคะ
มามาขอน้ำ
ซึ่งก็คือแกะใช่ไหม แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับนาน ซึ่งเมื่อกี้แอบลองสัมผัสนานดูแล้วแบบว่า นิ่มอะแบบ คือเสิร์ฟมาอย่างร้อนๆอ่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกรอบและนุ่มใช่ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบมากกรอบมาก
อ่ะเด็กๆชิม อ่ะเดี๋ยวเราจะชิมกับตัวเอ่อ
ที่เปล่าๆก่อนก็ได้
ตัวแกงนะคะ แกงแกงแกะ
เผ็ดไหม
แกงแกะน่าจะเผ็ดเพราะว่าเนี่ยมีมีพริก
มีเด็กติดใจ
มีอร่อยไหม นานไม่เผ็ดค่ะ นานอร่อย อ่าเดี๋ยวลองชิมดู
อร่อยอร่อย
อ่า
ว่า จะจะลองดูว่าแบบอุ๊ย นุ่มมาก
กินคู่กับไก่แล้วน่าจะดีนะคะ
เอาเลยลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเผ็ดอะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขอไก่
โหนี่คืออะไรคะ อร่อยใช่ไหมคะ แป๊บนะคะ
ว้าว
อ่าโอ๊ย
ดี
ตักไม่ขึ้น แต่ว่านุ่มนะ เป็นแกะที่นุ่ม นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู
สีเขียวเผ็ดไหมอะมา
อืม
เล็กตัวนะ
อร่อย
ปกติ
คือเข้มข้น รส คือแกะอะนุ่มมาก อ่ะ มา
อ่าเมนู ต่อไป
What is it? อ๋อ Lamb biryani
บิยานี่
อ๋อ biryani
อ่าแลมบิยา
lamb biryani right ก็คือข้าวผัด
นี่ ข้าวข้าวหมก
เออข้าวหมก
โอ้
<laughs>
ข้าว
ยน่า
ข้าวหมก
หมกแพะ
กิน
ระวังระวังร้อน it's hot it's
ร้อน ร้อนร้อนร้อน
อุ้ย
hot
โอ
ว้าว้
โอ
้หน้าตาดี อ่า
โอ้ขออันนี้ก่อนขออันก่อนอันนี้จอง
โอ้ อ๋อมันมีกลิ่นที่เขาใส่เข้ามาให้
อ่า โอเค นี่คือ lamb biryani
ขอไก่เพิ่ม
แป๊บหนึ่งนะคะ ขอทดลอง ขอขอขอลองชิมให้ดูก่อนเอาข้าวไหมคะ
ได้
อ่ะลองชิมข้าวหมก
หนู ข้าวหมก
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ
แลมเบียร์นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวข้าวแบบนี้ที่เป็นข้าวเม็ดยาวๆอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยวนะมัดข้าวบาสมาติ
เออใช่
แล้วก็จะหุงกับพวก saffron อะไรพวกนี้
ซึ่งเขาบอกว่าข้าวเนี้ยเป็นข้าวที่แบบว่า ราคาแพง
เป็นข้าวอาอาหารอินเดียต้องมีข้าวอันนี้เลยแล้วก็ใส่พวกแบบใส่เครื่องเทศใส่อะไรเข้าไป
ใช่ใช่แล้วแบบ คือกินด้วยกันแล้วแบบมันจะอร่อยมาก
อืมหอมอร่อย
อร่อยนะคะอืมอันนี้ให้ให้เด็กๆชิมก่อนเลย
ขอไก่ต้ม
ได้เลยค่ะ
เอามามือขอไก่หน่อย หนูขอด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหยิบให้นะคะ ไข่ต้มได้เลยค่ะอ่ะเบลล่าลองชิมบ้าง
นะนะ มามาหนูอยากไปฮาร์เวอร์แลนด์อีกอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเบลล่าลองชิมลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง
พ่อ
หอมหอมมามาชิมบ้าง มามาชิมให้ อืม
ดี
เดี๋ยว
ด้วยความที่ถ่าน
<laughs> รู้สึกจะเด้งทุกเมนูเลยนะ
อืมไม่ใช่ด้วยความที่ถ่านอ่ะมันอยู่อยู่ข้างในเมื่อกี้มันเลยอบอะทำให้ข้าวแบบมีความอโรมา
หอมใช่ไหมเออโอ้โห
ใช่หอมจริงๆเมนูนี้นะคะเป็น prawn มาไรคารี
เป็นนักร้องมาเลยแคลรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มารายแครี่มาราย
เคอรี่
คาริคาริคาริ
อ๋อ
มาลายคาริ
ซึ่งก็เป็นเขาบอกว่าเป็นเมนูกุ้งโกกัตตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเมนูที่เป็นเหมือนแบบเป็นเมนูประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
โกไกต้า
อ่า
ของเขาตอนนี้น้องน้องเริ่มแบบว่าน้องติดใจไก่มากเอออ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกุ้งกันระหว่างนี้คุณแม่ขอขอเวลา
ติดใจไก่ อืม
แกะไก่ให้ลูกสาวแป๊บนึงนะคะ
ก็มีอาหารทางที่แบบเด็กกินได้อะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่คือจริงๆ Chicken Tandoori เนี่ยคือมันจะแอบเผ็ดนิดนึง
อ่ามีเครื่องเทศมี
เออมีเครื่องเทศใช่
นิดนึง
แต่ว่าพอแบบเด็กกินกับนานหรือว่ากินกับตัวข้าวหมกอ่ะเออคือจะจะทานได้
ข้าว
หรืออาจจะเป็นเพราะความลูกสาวเราอ่ะเป็นเด็ก hardcore นางก็เลยแบบ
กินเผ็ดได้
ใช่ก็เลยทานเผ็ดได้เอามาลองกิน
กุ้ง
ชิมกุ้งดูดีกว่า ขอชิมน้ำก่อน อืม อร่อย คือมันมีความ อันนี้จะแบบติดเค็มนิดนึงใจเย็นนะคะลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ไม่ต้อง
อ่ะ เราขอดูตัวกุ้งว่าแบบเป็นยังไง คือตัวตัวเครื่องแกงเนี่ยมันจะมีความแบบเค็มนิดนึงแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดด้วยนะ อันนี้เด็กไม่น่าจะทานได้ ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลิศไหม อันเนี้ยถ้ากินกับข้าวอ่ะกินกับข้าวหมกอ่ะน่าจะแบบ
เข้ากันพอดีเลยกับตัวเครื่องแกง
เออใช่ อือหือดี คือกินกับตัวเนื้อกุ้งอะแบบดีเลย work มากๆเป็นอาหารอินเดียที่แบบอร่อยอ่ะเออ ค่ะ แล้วก็สำหรับร้านอาหาร Indian Darbar นะคะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
ชอบเมนูไหนบ้าง
นานกับไก่ค่ะ
ไก่ทันดูริใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นไก่ที่บอกว่าเสิร์ฟมาในเตาตันดูนั่นเองนะคะ แล้วก็นานเนี่ยก็เป็นแบบเมนูที่แบบเด็กๆชอบทานกันมากๆเลย ตอนที่มาร้อนๆแบบว่าอร่อยมาก เพราะว่ามันแบบทั้งกรอบแล้วก็ทั้งนุ่มด้วย <laughs> อะไร
เอาเอา
กรอบนอกกรอบนอกข้างในนุ่ม
ของเขากันนะ แล้วก็เมนูเมื่อกี้แอบถามเจ้าของร้านมาแล้วว่าเป็นแบบเป็นอินเดียจากภาคไหนอะไรเงี้ยเออ
ได้เยอะมันกับสองทางด้วยค่ะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าที่เขาเอามาให้เราลองชิมเนี่ยก็คือเป็นอาหารจากทางภาคเหนือ แต่ว่าถ้าอยากแบบลองชิมทางภาคใต้อะไรเงี้ยก็มีก็คือมีอยู่ในเมนูของเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับอาหารวันนี้เราว่าแบบคือปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบพวกเครื่องแกงอย่างนี้อยู่แล้ว แต่พอลองชิมพวกเนี้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทานได้อะแล้วก็
อืมมันเข้าคนไทยกินง่ายๆเลยแบบไม่ได้ไม่ได้รุนแรง
ใช่อย่างอันเนี้ยแบบข้าวหมกอ่ะก็คือเป็นอะไรที่คุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราไปกินตามตลาดมันก็จะเป็นแบบเป็นข้าวธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่ข้าวบาสมาติใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นข้าวบาสมาติมันก็จะได้รสสัมผัสที่แบบอีกแบบหนึ่งแล้วยิ่งแบบเมื่อกี้อโรมามีถ่านอโรมามาด้วยทำให้แบบตัวข้าวแบบว่า
หอมมาก
หอมมากแล้วก็แบบแพะอะนุ่มมากนุ่มจริงๆแล้วก็เนี่ยแกงแพะก็ดี
หอมมาก
หมดแล้ว
อ้าวหายไปไหนหมดแล้วนะคะ
กุ้งก็ดี
เรียบร้อยกุ้งก็ดี
และนี่
ใช่ อันนี้ชื่ออะไรนะพา
พานิปุรี
พานิปุรีใช่ อันนี้แอบดี คือเมื่อกี้ไม่คิดว่า
กินเพลินๆไปเรื่อยๆใช่เป็นสิบลูกเลยนะ
ไม่คิดว่าเราจะกินกันหมดทั้งหมด จริง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สาม
สิบ
สิบลูกนะหมด
หก
สิบ
นะ
เก้า
อัน โอ้ใช
เออ่
สิบ
คือบางอย่างก็จะมีความแบบเผ็ดแบบนิดนึงอืมซึ่งเราก็แบบน่าจะแบบบอกเขาได้แหละ หรือว่าเราอาจจะเลือกเมนูที่มันไม่เผ็ดก็มีเนาะแล้วก็แต่เด็กบ้านเนี้ยอย่างที่บอกเป็นเด็กแบบ hardcore
กินเผ็ดได้
ก็แบบจะทานเผ็ดได้แบบเออก็เลยโอเคทานได้สบายๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของ
เด็กๆถ้าใครอยากเล่นคลิปก็มาด้วยนะคะ
BLJourney Channel
เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูด
เดี๋ยวให้พูดอ่ะเราเร็วไปคลิปโอเค
เอามา
ถ้าใครอยากมาเล่าเล่นก็มาเล่นนะคะขอบคุณค่ะ
น้องพูดอะไรก็ไม่รู้ โอเคสำหรับร้านอาหาร Indian Darbar อร่อยมากๆเลยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย